โอเคแชทเดี๋ยวพี่จะมาเล่าเรื่อง <coughs> พี่จะมาเล่าเรื่องตู้เย็นให้ทุกคนฟัง <coughs> พี่ได้ไปซื้อตู้เย็นมาคุณผู้ชม คือห้องพี่อ่ะตู้เย็นมีปัญหาคือมันเสียเอาสรุปสั้นก็คือมันเสีย แล้วพี่ก็ได้ไปซื้อตู้เย็นมา จ่ายเงินเป็นมูลค่า หลายหมื่นบาท พี่จะไม่เปิดให้เห็นว่ามันคือยี่ห้ออะไรแล้วกันสิ่งที่พี่ได้จากตู้เย็นนี้ก็คือ
ก็คืออะไรครับ
เวลาคุณเปิดมาใช่ปะเปิดมาอย่างเงี้ย
พูดดังๆหน่อย
เปิดมาใช่ปะเย็นนะหลายหมื่นบาทนะแล้วคุณปิดเข้าไป
ทำแรงๆไปเลย
ถ้าสมมติว่าอยากจะปิดให้มันแรงๆอยากจะให้ปิดมันเข้าใช่ป่ะคุณต้องบางอย่างนี้แล้วคุณต้องดันเข้าแบบยืนถ้ายืนต้องเท้าเซลอย่างนี้นะแล้วก็เบี่ยงตัวอย่างนี้
ไม่ หรือไม่ต้องผลักแรงขนาดไหน
<laughs> เห็นป่ะมันได้เลยพอคุณมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วคุณเท้าอย่างนี้แล้วก็แบบ ได้เลย
ไม่หรือไม่ต้องผลักแรงขนาดไหนต้องแบบกำลังผลักอ่ะ
นี่ถ้าสมมติอยากให้มันได้ใช่ป่ะคุณต้องอย่างเงี้ย
เนี่ย
กสิกรติ้ง
เหมือนโมโหเมียเอาง่าย
พี่ไปซื้อตู้เย็นแบบคือไปดูตู้เย็นมาหลายหลายห้างอะยี่ห้อเนี้ยรุ่นเนี้ย ไม่มี เครื่องไหนเป็นแบบกูเลย ทีนี้เนี่ยพี่แบบไม่อยากเอ่ยชื่อว่าไปซื้อที่ไหนแล้วกันคือ
ๆเออ
เอาง่ายๆว่าคือเราจะรู้ว่ามันจะมีแบรนด์หนึ่งที่ขายอุปกรณ์ไอ้พวกแบบสินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆตามห้างอ่ะมันจะมีอันนึงเวลาที่คุณซื้อจากอันนั้นอ่ะแล้วคุณมีปัญหามันมี
ใช้ในบ้าน
call center เว้ยคุณโทรไปปุ๊บอ่ะมันจะมีเบอร์ call center ทุกอย่างจะจบเขาจะแบบประสานงานทุกอย่างให้จนจบแต่ว่า ถ้าคุณไปซื้ออีกห้างหนึ่งซึ่งมันเป็น
เขาจะเรียกศัพท์ไม่เหมือนกัน
มันจะชื่อไม่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นห้างใน ห้างแถวงามวงวานแล้วกัน มันจะเป็นอีกไทป์หนึ่ง ซึ่ง เวลาที่คุณซื้อมาเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ย มันไม่มีเบอร์ศูนย์เว้ย คือพี่พยายาม search หาเบอร์ศูนย์แล้วหาไม่เจอสิ่งที่คุณจะได้เบอร์มาหลังจากที่คุณซื้อก็คือเบอร์ห้างสาขานั้นคือเบอร์ห้างอ่ะเบอร์ห้างเลยนะเว้ย แล้วคุณมีปัญหาปั๊บคุณต้องโทรไปที่เบอร์เนี้ยที่ห้างเนี้ย ก็คือวันนั้นน่ะพอพี่รู้ว่าตู้เย็นเป็นอย่างนี้ใช่ปะพี่ก็โทรไป ที่ห้าง ตีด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 ีตีดีดี ติดต่อต้องโทรไปแล้วก็ให้ call center ที่นั่นน่ะเหมือนกับพนักประชาสัมพันธ์น่ะโยโอนสายเราเข้าแผนก ไฟฟ้า เพื่อเรียกจะบอกเขาว่าไอ้ตู้เย็นเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ พนักงานเขาก็จะพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงทุกคนนะเท่าที่พี่เจอมาในเคสนี้นะบ่ายเบี่ยงหมดเลยเว้ยว่าแบบอ๋อตู้เย็นมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับตู้เย็นมันจะต้องแบบปิดแรงๆนิดนึงครับพี่ให้ FaceTime เลยพี่ขอ ID Line แล้ว FaceTime บอกอ่ะไหนคุณลองไปที่คุณขายตู้เย็นตัวเนี้ยแล้วคุณลองปิดให้ผมดูหน่อยเป็นให้ชื่นใจว่าคุณปิดแรงประมาณไหน เขาปิดเบาๆมันเข้ามันกึกมันทุกอย่างมันดีเว้ยแต่ของพี่พี่เปิดให้ดูนะ พี่ปิดแรงกว่าเขาอะแต่มันไม่เข้า <coughs> เห็นไหมว่าเราต้องโทรไปที่ห้างเพื่อให้ห้างโอนเข้าไปที่ แผนกไฟฟ้าอันนั้นคือวิธีแก้ไขในการที่คุณซื้อที่ห้างแห่งนี้แล้วกันพูดอย่างนี้แต่ถ้าใครพูดชื่อพวกพี่ไม่รู้นะเพราะพี่ไม่ได้บอกว่าห้างไหนนะพนักงานเขาก็บอกว่าแบบ พี่อะต้องโทรไปที่ศูนย์ที่ผลิตเครื่องเนี้ย
ศูนย์ยี่ห้อมัน
ศูนย์ยี่ห้อเนี้ยที่ผลิตตู้เย็นอันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยคุณต้องโทรไปที่ศูนย์เองพี่ก็ต้อง เปิดใบรับประกันอะแล้วก็โทรไปที่ศูนย์ที่มันผลิตยี่ห้อเนี้ย
สวัสดีครับพี่กิ๊ฟ
เพื่อที่จะให้ทางยี่ห้อเนี้ยเขาส่งช่างมาแล้วมาบอกว่าไอ้ตู้เย็นตัวเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะทีนี้มันก็สนุกตั้งแต่การโทรไปที่ศูนย์ที่นี่แหละเพราะว่าเขาเป็น call center ผู้หญิงคนหนึ่งรับพี่ก็บอกว่าเนี่ยมันประตูเนี่ยมันปิดไม่สนิทนะครับเพราะว่ามันแบบมันต้องดันแรงคือผมมาซื้อมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย พนักงานผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่า ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าตู้เย็นที่คุณผู้ชายใช้เนี่ย คุณผู้ชายไปตั้งที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชายได้ทำให้ตู้เย็นเนี่ยเอียงหรือยังคะ ตู้เย็นทุกตู้
ตั้งเอียงตั้งเอียง
ตั้งตู้เย็นทุกตู้เนี่ยค่ะมันต้องตั้งเอียงนิดนึงค่ะ ไม่นั้นมันจะปิดไม่เข้าค่ะเขาบอกว่ามันจะได้มีแรงโน้มถ่วงในการช่วยให้ปิดตู้เย็นได้ดีขึ้นคือในสมองพี่อะเมื่อวานพี่เล่าให้ฟังในแชทแล้วพี่คิดถึงแบบว่าเฮ้ยพี่คิดถึง mg sin theta เลย mg sin theta ตอนเรียนฟิสิกส์แบบมต้นมปลายนี่แหละ พี่ถ้าเกิดสมมติว่านึกออกไหมแรงโน้มถ่วงมันช่วยพี่ก็อยากจะถามเขาว่าแล้วคุณผู้หญิงคุณพนักงานผู้หญิงเนี่ยคือแล้วต้องมีเซตาเท่าไหร่อะครับคือต้องจะได้รู้ว่าเซตาเท่านี้จะช่วยทำให้แบบ mg sin theta มันสามารถที่จะทำให้ปิดประตูได้เลยอะครับอยากจะถามมากเลยแต่พี่คือพี่ไม่อยากถามแล้วพอเขาพูดอย่างนั้นมาปุ๊บพี่แบบไม่อยากคุยกับเขาแล้ว เขายืนยันเว้ยเขาไม่ใช่มุกนะเขายืนยันด้วยเสียงแข็งเลยว่าแบบเฮ้ยมันต้องแบบเอียง พี่ก็เถียงเขาไปแค่ว่า เฮ้ยแต่ว่าผมไปซื้อมาเนี่ยผมไปไม่ว่าจะไปบ้านใครไปห้างไหนผมไม่เคยเจอตู้เย็นเอียงเลย ไม่เคยเจอสักครั้งเลยคุณตู้เย็นเอียงด้วยเหรอที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเสียดสีเขาด้วยแต่ว่าถามเขากลับอะไรกันนะแต่เขาก็ไม่ได้อะไรมากก็ สุดท้ายเขาก็เลยไม่เป็นไรค่ะก็ มันเป็นยังไงคะอาการมันเป็นยังไงบ้างคะ ถึงได้แบบว่าค่อยๆไล่อาการให้เขาฟังเขาก็เลยส่งช่างมา คือพี่ก็ซื้อตู้เย็นยี่ห้อนี้มาใช่ปะใจเราก็เริ่มแป้วแล้วเพราะว่าพนักงาน call center มันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องอะพูดตามความเป็นจริงนะแบบว่าไม่ได้ว่าเขาเกินเหตุนะคือเขาเหมือนเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง ไอเราก็คิดว่าเดี๋ยวช่างมาเนี่ยเราคุยกับช่างโดยตรงเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น ช่างก็น่าจะเป็นอยู่ช่างมาถึงช่างบอกว่าโอ้ยตู้เย็นรุ่นนี้ต้องปิดแรงๆอย่างนี้ครับ ตู้เย็นรุ่นนี้เลยนะยี่ห้อนี้อันนี้เลยนะต้องปิดแรงๆครับพี่ให้เขาพูดไปเลย เขาบอกเนี่ยคุณผู้ชายครับคุณผู้ชายดูข้างล่างนี่นะครับคุณผู้ชายดูข้างล่างนี่นะ
คอมพิวเตอร์
เฮ้ยเป็นนึงนะเดี๋ยวพี่ปิดฟิลเตอร์ก่อนเดี๋ยวมันแบบคุณผู้ชายครับตู้เย็นรุ่นนี้นะครับ จะมีปุ่มกดข้างล่างครับคุณผู้ชายเนี่ยถ้าคุณผู้ชายเนี่ยเปิดออกมาแล้วปิดไม่สนิทอย่างที่คุณผู้ชายทำอย่างเงี้ย ไม่ได้ครับคุณผู้ชายแต่ต้องกดปุ่มข้างล่างด้วยครับ คุณผู้ชายก็ ครับ
เอาเลย
ช่างเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือพี่จำลองหน้าช่างเว้ยช่างมันอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยครับคุณผู้ชายแค่นี้ครับคุณผู้ชายมันก็จะปิดสนิทแล้วครับ พี่ไม่พูดอะไรเลยเว้ยพี่ให้เขา enjoy ให้เขา enjoy แบบทานอส enjoy แบบสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะพี่แบบพี่ก็นั่งอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็แบบ มึงลองทำสิ มึงคิดว่ากูไม่ลองแล้วเหรอ มึงคิดว่ากูไม่ลองแล้วใช่ปะกูลองแล้วกูลองหนักกว่ามึงอีก กูลองจนกูได้ท่าที่กูบอกแหละได้ท่าที่มันเป็นท่าอย่างเงี้ย ไอ้ท่าเนี้ยถ้าช่างบอกว่าคุณผู้ชายครับถ้าคุณผู้ชายจะปิดตู้เย็นนะครับคุณผู้ชายต้องแบบนี้ครับนะครับคุณผู้ชายแล้วคุณผู้ชายต้องมือวางอย่างนี้นะครับแล้วคุณใช้ท่าอย่างนี้ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชายแค่นี้คุณผู้ชายก็จะปิดได้ครับถ้าเขาทำท่าเนี้ยกูจะโอเคเลยเว้ยแต่เขาไม่ได้ทำท่านี้เว้ยซึ่งกูวิจัยไปแล้วท่าเนี้ยได้ผลเขายืนยันว่าแบบว่ามันเป็นที่รุ่นแบบว่ารุ่นเนี้ยมันต้องปิดอย่างนี้แรงๆทีนี้พี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะคือผมเนี่ยผม FaceTime กับเซลล์แล้วครับเซลล์เขาก็ไปลองทำอย่างเงี้ยแล้วมันปิดง่ายมากผมไปดูมา3ห้างนะผมไปดูมา3ห้างรุ่นเนี้ยยี่ห้อนี้รุ่นนี้เนี่ยปิดง่ายมากคือผมถามคุณช่างตรงๆถ้าคุณช่างจะซื้อตู้เย็นราคาประมาณ 4-5 หมื่นอะ แล้วถ้ามันปิดประตูอย่างเงี้ยไม่ได้เนี่ยคุณช่างจะซื้อไหมผมเนี่ยไปดูมาหลายห้างเนี่ยพอมันปิดได้ทุกอย่างมาดูโอเคผมถึงซื้อบอกคุณช่างอย่างงี้ช่างแม่งก็เริ่มแบบ เหมือนในใจคิดว่าโอเค กูเข้าร่วมด้วยดีกว่าผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็คือเนี่ยมันไม่ได้จริงๆครับผมก็ว่ามันไม่ได้นะผมก็ว่ามันต้องปิดแรงกว่านี้มันไม่ควรปิดแรงขนาดนี้ผมก็เริ่มแบบ ผมว่ามันน่าจะเสียแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเขียนใบไอ้นี่ให้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนใบเคลมให้นะครับกูว่าช่างคือตอนนี้ในใจพี่รู้สึกว่าช่างคือเขาแบบว่า เลเวลเขาดูต่ำมากเลยคือเขาดูแบบเขาดูแบบไม่ได้แบบว่าช่ำมากอะทีนี้เราก็คิดว่าในแง่ดีว่าเขาอาจจะแบบว่าดูเขาอาจจะถนัดรุ่นอื่นอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ถนัดรุ่นนี้ เขาอาจจะมีความ professional อยู่ก็ไม่เป็นไรให้เขาเขียนใบเคลมไปไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ว่าเขา คุณช่างหันมาถามพี่ว่าคุณผู้ชายครับไม่ทราบว่าเดี๋ยวผมจะเขียนใบเคลมนะครับคุณผู้ชายมีปากกาให้ยืมไหมครับ กูแบบ เหี้ย ทำไมกูเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย พี่ก็ต้องเดินไปหยิบเนี่ยนี่กล่องนี่ปากกายังอยู่เลยเนี่ยปากกาเนี่ยกล่องปากกากูยังไม่ได้เก็บเลยนะเนี่ยกล่องปากกาเนี่ยปากกาแม่งยังไม่ได้ปิดฝาเลยเนี่ย ยังไม่ได้ปิดฝาปากกาเลยเนี่ยกูยังวางบนโต๊ะเลย ยังวางปากกาบนโต๊ะเลย นั่นแหละแล้วช่างเขาก็เซ็นว่าแบบว่าเขาก็เขียนมันเขียนว่าใบรับซ่อมอะไรสักพี่ก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้อยากได้ตัวนี้เอาไปซ่อมแล้วก็มาผมอยากได้ตัวใหม่นะ อยากได้ตัวไหนช่วยเขียนนะบอกแบบว่าเอาตัวใหม่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเขียนไปว่าประมาณว่าแบบ มันบานพับมันเสียแล้วก็อยากได้ตัวใหม่อะไรเงี้ยลูกค้าอยากได้ตัวใหม่ก็โอเค ก็ได้ใบไปทีนี้ก็คิดว่าตัวเองจบแล้วอ่ะโอเคกูได้ใบเคลมแล้วอ่ะตอนนี้ภารกิจกูน่าจะเสร็จแล้วปรากฏว่า เซลล์บอกว่า คุณผู้ชายครับ ยังไงดีครับคุณผู้ชาย ผม มันต้องอย่างนี้จริงคุณผู้ชายคุณผู้ชายต้องขับรถมาที่ห้างของเราอะครับแล้วก็เอาใบเคลมมาให้เราอะครับเราจะได้ดำเนินเรื่องได้เร็วที่สุดนะครับ ก็นะครับนะนิดนึงนะครับนะ กูก็ <laughs> ได้ อ่ะตอนนี้ใครจะให้กูทำอะไรกูทำหมดละกูไม่อยากได้ตู้เย็นนี้ละอ่ะโอเคกูก็ขับรถไปเอาใบเคลมให้เขาทั้งที่ใบเคลมอะแม่งน่าจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้เขาได้แม่งมันน่าจะง่ายแบบนั้นนะแต่มันไม่ได้ถ้าคุณซื้อที่ห้างนี้ก็อยากจะบอกเลยว่า คุณต้องบริการตัวเองนิดนึงนะคุณต้องพยายามบริการตัวเองนิดนึงเตรียม
เตรียมใจต้องเตรียมใจ
คือพี่ไม่ได้บอกชื่อห้างแล้วกันแล้วก็ไม่ได้บอกว่าห้างไหนแล้วกันแต่ว่า ไว้จะนั่นแล้วกันแต่ว่าบทเรียนที่พี่บอกว่าบทเรียนที่มันได้จากเรื่องนี้ก็นั่นก็คือ สำคัญมากที่สุดเลยเวลาที่คุณซื้อของอะไรต่างๆหรือเวลาที่คุณจะเซ็นอะไรต่างๆเพื่อรับของอ่ะ คุณจะต้องตรวจสอบแม่งให้ดีมากๆเว้ยคือคุณอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาแบบทุกอย่างมันห้างใหญ่แล้วแบบว่าแผนกใหญ่แบบดูดีคนขายแบบโอ้ยดูโอเคมากๆไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ตัวเราเท่านั้นที่จะเซ็นรับไม่รับถ้ามันเปิดมามันเป็นอย่างเงี้ยเราต้องรีบเช็คทุกอย่างเลยถึงแม้ว่าตู้เย็นเนี่ยมาถึงเนี่ยมันจะเสียบปลั๊กไม่ได้นะมาเสียบปลั๊กไม่ได้เพราะว่าเขาจะให้ทิ้งไว้3ชั่วโมงเราก็ต้องเช็คบานพับให้แม่งแบบว่าทุกอย่างทุกเม็ดอะอย่าเพิ่งไปเซ็นรับเว้ย แต่วันนั้นเนี่ยที่พี่เซ็นรับเพราะว่าแบบพี่แบบทำหลายอย่างมากไงเพราะว่าห้องอะมันต้องจัดแล้วตู้เย็นเก่าก็ต้องเอาออกไป <clears throat> แล้วก็ต้องขนตู้เย็นเก่าขึ้นแก๊ปแล้วก็แบบคือมันหลายเรื่องมากมันต้องแบบมันหลายเรื่องแล้วแบบไอ้ตรงนี้ก็แบบมันก็ดูดีแล้วอ่ะมันก็วางไว้แล้วก็แทบไม่ได้เช็คอะไรก็คือเปิดปิดแบบนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เช็คเยอะถึงขั้นแบบเปิดไอ้น็อกนี่ออกมา มันก็เลยเป็นความผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากจะสอนพวกเราไว้ว่าถ้าคุณไม่อยากที่จะตั้งตู้เย็นเอียงพี่ตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกันถ้าคุณไม่อยากตั้งตู้เย็นเอียงนะไม่อยากโทรไปหา call center แล้ว call center บอกว่าให้ตั้งตู้เย็นเอียงอ่ะ คุณต้องเช็คให้ดีเว้ย นั้น call center แม่จะให้ตั้งตู้เย็นเอียงคือ call center อ่ะที่บ้าน call center อ่ะตู้เย็นเขาเปิดอย่างนี้นะเว้ยตู้เย็นเขาเปิดอย่างนี้นะเว้ยเวลาเขาจะกินน้ำอ่ะ เปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยแล้วเขาเอาแขนกันอย่างเงี้ยแล้วเขาหยิบเป๊ปซี่ขึ้นมาเปิด เขาปิด เขาตั้งตู้เย็นนอนนะเว้ยเพราะเขาอยากได้เซต้าที่มัน90องศาไงเซต้า90องศามันจะเป็น1ใช่ป่ะล่ะเออไซน์90อ่ะเป็น1ก็นั่นแหละครับแต่ว่าคือในความ
เวลาซื้อรายจ่ายแป๊บเดียวจบแต่เวลามีปัญญาโคตรยุ่งยาก
ใช่คือกูแบบว่ากูจ่ายแบบไวมากวันนั้นอะเพราะว่ามันแบบเดินดูแบบหลายวันแล้วอะแล้วก็แบบว่านั่งดูทุกตู้เลยอะ
เขาไปดูมา
แล้วก็คิดแล้วตู้เนี้ยเหมาะกับเราสุดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็คือซื้อตู้เนี้ยแล้วเดี๋ยวสมมติพี่ออกจากคอนโดที่เนี้ยพี่ก็จะเอาตู้เนี้ยไปไว้บ้านใหม่ด้วยคือคิดแบบว่าคิดเป็นระบบแบบ คิดไปหมดแล้วแต่นั่นแหละฮะ แต่นั่นแหละฮะ แต่ในความที่มันเลวร้ายใช่ปะก็ยังมีข้อดีอยู่ก็คือ เขาก็แบบว่าโอเคคุณผู้ชายเดี๋ยววันเสาร์เนี้ยเสาร์ที่จะถึงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาตู้เย็นมาให้ใหม่เลยตู้เย็นตัวใหม่เลย คุณผู้ชายว่างไหมครับโอ้ว่างว่างว่างครับผมพร้อมครับวางสายปุ๊บกูไปกินข้าวโทรไปทีคุณผู้ชายตู้เย็นมันของมันขาดนะครับคุณผู้ชายคือน่าจะผมต้องไปทำใบเบิกแล้วก็ผมต้องไปแจ้งไปที่นู่นนี่นั่นนี่ผมว่าน่าจะประมาณอีกนานเลยครับคุณผู้ชายรอได้ใช่ไหมครับมันคือกูจะตอบว่ารอไม่ได้ได้ด้วยปะวะหรือไงวะก็ครับครับครับรอได้ครับ แต่ว่าคุณผู้ชายไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชายสามารถใช้ตู้เย็นนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชายใช้ตู้เย็นนี้ได้แล้วก็ทำได้เหมือนตู้เย็นปกติเลยแล้วเดี๋ยว ตู้เย็นตัวใหม่มาแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ทันที อ่ะมันก็ยังมีข้อดีอยู่ก็คือกูยังมีตู้เย็นใช้ ไม่นั้นเนี่ยตอนนี้ก็คืออาหารกูเน่าไปประมาณ 3-4 อันละคือเป็นสลัดของแม่พี่แล้วก็แบบ
เนี่ยถ้าคุณไม่รู้จักภาษาเซลล์แล้วมีคนมาบอกคุณว่าต้องตั้งตู้แบบ
ของ ต่างๆ
MG ไซเซต้าคุณจะเข้าใจไหมเขาจ้องจะเล่นคุณ
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่พี่ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงคือพี่จะบอกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่คุณไปซื้อของแล้วเขาบอกว่าโอ้โหรุ่นนี้ขายดีมากเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชายจะรับไหมครับมึงอย่ารับนะเว้ยอะไรที่แบบว่าเหลือตัวสุดท้ายอ่ะของอันสุดท้ายอย่ารับเพราะว่า ถ้ามันมีปัญหา in case มีปัญหาแบบตู้เย็นที่พี่มีอย่างเงี้ย มันไม่มีตัวเปลี่ยนให้เว้ยคือมึงก็ต้องรอล็อตใหม่ซึ่งเพราะนั้นเนี่ยถ้าแม่งเป็น ที่ ตู้สุดท้ายมึงไปห้างอื่นเลยมึงไปแบบว่าศูนย์อื่นมึงไปอะไรก็ได้ไปที่อื่นอ่ะ อย่าเอาตู้อย่าเอาอันสุดท้ายเว้ย ก็ถือว่าสุดนะเรื่องตู้เย็นนี่ก็ถือว่าสุดอยู่ ก็คือทุกสาขาเขาบอกทุกสาขาไม่15ตัวซึ่งตอนนี้มีคนแบบ
กสิกรติ้ง
ซื้อไปแล้ว14ตัวเหลือตัวสุดท้ายเฮ้ยเรามาลองดูน้ำแข็งไหม ว่าน้ำแข็งมันทำงานได้เปล่า เราลองดูน้ำแข็งดิ อันนี้คือเป็นนวัตกรรมที่พี่แบบว่า อยากรู้มานานแล้วว่าน้ำแข็งมันจะ
เอ้า เธอทำอะไร
โอเคน้ำแข็งมันยังไม่เย็นมาแล้วเรากินน้ำเปล่ากันดีกว่า
ไม่ในนั้นน้ำแข็งมันตกมายังอะ
น้ำแข็งมันยังไม่มี
แล้วทำไมเมื่อกี้มันขึ้นไฟอะ
มันเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงน้ำแข็งตกมาพี่ก็เลยคิดว่ามีน้ำแข็งแล้ว
ใช่ก็มันขึ้นไฟตรงน้ำแข็งไง มันขวาสุด
กสิกรติ้ง 3,000
น้ำเปล่า
ไม่แล้วน้ำไม่เย็นด้วยน้ำเปล่าไม่เย็น
ไอ้เหี้ย
ไม่แต่ว่าน้ำไอ้ตู้นี้มันอาจจะเพิ่งเปิดต้องรอก่อนเพราะว่าพี่เพิ่งเสียบไปตอน3 โมง 4 โมง ก็นั่นนะครับคุณผู้ชมก็ จบการรีวิว
กสิกรติ้ง 3,000
น้ำแข็ง
โคตรเรียวอะพี่แสดงเหมือนจริงมาก
อยู่ให้ได้นะจูบไม่อยู่
ได้แล้วนี่
ไอ้จูบลองดูดิลองเปิดตู้นั้นแล้วลองจับไอ้ด้านขวาไอ้น้ำไอ้ถังน้ำ
กสิกรติ้ง 3,000
ไอ้ถังน้ำ
คุณผู้ชายครับถ้าต้อ
แต่เสียบไปตั้งแต่
ค่อยๆคิดใจเย็นค่อยๆฟาร์มอ่ะ
4 โมงเย็น
you กสิกรติ้ง 3,000
ทุ่มครึ่งเลยน้ำแข็งยังไม่เย็นอีกเหรอ
คู่มือคนมีแฟนนะพี่หนึ่งต้องรอบคอบ
แล้วเมื่อวานอ่ะพี่มันเป็นวันที่พี่ตู้เย็นมาใช่ป่ะแบบเรื่องตู้เย็นแหละ
อยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบ จะไปแน่ๆจะไปอยู่ที่ไหนจะเปิดจะเดินไปหาเธอแน่
ได้ตู้เย็นมาเมื่อวาน กูรู้เลยเมื่อวานแมนยูต้องไม่เสมอก็แพ้อะไม่ชนะแน่นอนเว้ย
นิดนิ ด
เมื่อวานมันแบบรวมทุกอย่างเลวร้ายแบบหลายๆอย่างแล้วอะ
นิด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  นิดไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งมึงเจอกูแน่
ว่าเมื่อวานต้องใช่แล้วและแม่งก็ใช่จริงๆแมนยูเมื่อวานก็เสมออีกนาทีที่91คาเซเมโร่ก็โดนใบเหลืองอีกนัดหน้าเจออาร์เซนอลแบบ ลุมเยสลุมเยสพี่เริ่มสงสัยว่าตู้เย็นรุ่นนี้มันไม่เอาไม่หรอกเดี๋ยวมันก็คงเย็นแหละเดี๋ยวมันก็คง ขออ่านท่อนนั้นขออ่านท่อนนั้นหน่อยมันเขียนว่าอะไรมั้ง เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ คุณเพิ่งติดตั้งเครื่องเขาบอกอาการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติไม่ผลิตน้ำแข็งหรือผลิตน้ำแข็งจำนวนน้อยคุณเพิ่งติดตั้งเครื่องติดใช้ไฟฟ้านี้ใช่หรือไม่เครื่องทำน้ำแข็งจะทำงานอย่างปกติเมื่อผ่านไปแล้ว48ชั่วโมงหลังติดตั้ง คุณได้ต่อท่อน้ำ เข้ากับเครื่องไฟฟ้าเปิดวาล์วหรือยังเอาเหี้ยอะไรวะ คุณได้ต่อท่อน้ำเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเปิดวาล์วจ่ายน้ำหรือยัง วาล์วอะไรวะ
ก็อาจจะ
เอาไม่คงไม่ต้องไม่น่าใช่ปะ คุณได้เปิดสวิตช์เครื่องทำน้ำแข็งหรือปุ่มอัตโนมัติน้ำแข็งของคุณหรือไม่ <coughs> ปุ่มไอ ที่ว่าสวิตช์ทำน้ำแข็งปุ่ม on โอเคปุ่ม on อะไรวะ น่าโอเคนะน่าโอเคนะรอก่อน เดี๋ยวกูจะได้น้ำแข็งมากินแน่นอน โอเคระหว่างนี้เราเล่นอะไรที่มันใจร่มๆดีกว่าแชท บอกแล้ววันนี้นั่งคุยดีกว่าไม่ต้อง League of Legends หรอก ไม่ได้เราต้องไปเราต้องไป Diamond ให้ได้นี้เราเท่าไหร่แล้วอะ
กสิกรติ้ง 3,000
ตู้เย็นมินิบาร์5คิวโง่โง่ก็ทำน้ำแข็งไม่ถึงชั่วโมงนะครับป้า
เวอร์ไป เวอร์ไป พี่ว่ามันต้องให้เวลาเขาหน่อยเว้ย
กสิกรติ้ง 3,000
เดี๋ยวมันก็ได้
พี่กิ๊ฟปิดไฟวอลตู้เย็นหน่อยเดี๋ยวให้ช่องแขไปช่วยกด
มันเพิ่งซื้อมามันเพิ่งซื้อมามันต้องใจเย็นก่อน แต่ว่าเมื่อกี้กูได้ยินเสียงน้ำแข็งมันลงมาแล้วจริงๆนะเว้ยกูสาบานได้เลยไม่เสียงแบบกุ๊ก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 
ได้ยังไงล่ะ ก้อน
แต่ว่าได้ก่อนน้ำแข็งไม่มีน้ำแข็งสักก้อนก็เลยงงว่ามันน้ำแข็งมันหายไปไหนวะ
มันละลายเร็วหรือเปล่า
มันละลายเหรอ ตู้เย็นข้างในมันก็เย็นเจี๊ยบแล้วนะเว้ยมันไม่น่าละลายนะเว้ย ลองเอาแก้วนี้แล้วลองกดตุ๊ดน้ำแข็งมาดิ
กสิกรติ้ง
มันแบบว่ามันต้องใช้เวลาปะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
อะไหล่หูหลุดปกติหรือเปล่า
อ่ะพี่เจไม่ต้องทำอะไรพี่เจเฉยๆไม่ต้องทำอะไร แตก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 เสร็จแล้วน้ำแข็งมาละ เย้
โอ้ยมันมีแล้วจริงๆว่ะ
ไหนไหนไหนมันมีแล้วเหรอ มาดูหน่อย มันเป็น48 ชั่วโมงว่ะ ไม่เข้าใจว่ะ ไม่ต้องเอาปลั๊กมาด้าน
เพิ่มอีก
ปลั๊กก็มีอยู่ในนั้นอยู่
ซื้ออะไรนะ